ก็สวัสดีเด็กๆนักเรียนทุกคนนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/1 วันนี้เรามาเจอครูฝนในชั่วโมงเรียนภาคบ่ายนะคะ ของวันอังคารนะคะที่ 12 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 นะคะลูกโอเค เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียนกันเลยนะคะ วันนี้เนื้อหาของบทเรียนเราจะเรียนเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โอเค หัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ จะเป็นหัวข้อลักษณะของหัวข้อที่เราจะเรียนกันก็คือหัวข้อของคำผสมนะคะคำผสมคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ เดี๋ยวขอแชร์ให้เต็มหน้าจอก่อนนะคะ โอเคค่ะ หัวข้อของคำผสม เด็กๆรู้ความหมายของคำว่าผสมไหมคำว่าผสมแปลว่าอะไรลูก คำว่าผสม
ผสมกัน
แปลว่าอะไรคะ ผสมแปลว่าอะไรผสมแปลว่าอะไรคะ
ผสมกัน
ผสมแปลว่าเอามารวมกันใช่ไหมเอามารวมกันนะคะผสมแปลว่ารวมกันนะคะคำว่ารวมกันก็จะต้องมีสิ่งสองสิ่งนะของสองอย่างใช่ไหมคะเอามารวมกันนะคะ ถ้ามีชิ้นเดียวสิ่งเดียวเราไม่ได้เรียกว่าผสมนะคะเราเรียกว่าเดียวหรือเดี่ยว แต่ถ้าคำว่าผสมก็คือเกิดจากการนำของสองสิ่งหรือสิ่งสองสิ่งหรือคำสองคำเอามารวมกันเราเรียกคำลักษณะเหล่านี้ว่าคำผสมนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของคำผสมค่ะ คำผสมคืออะไรพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะคะ คำผสมก็คือเกิดจากการนำคำชนิดต่างๆในภาษาไทยนะคะ เอามาสร้างเอามารวมกันให้เป็นลักษณะของคำใหม่ แล้วก็มีความหมายใหม่ด้วยคำถามนักเรียนคะคำในภาษาไทยยังจำได้ไหมจะต้องมีภูมิความรู้เดิมด้วยนะ ชนิดของคำในภาษาไทยมีทั้งหมดกี่ชนิดลูก จำได้ไหมมีกี่ชนิดเอ่ย ชนิดของคำในภาษาไทยมีกี่ชนิดจำได้ไหมคะ มีคำอะไรบ้างลูกหนึ่งคำนาม มีกี่ชนิดมีกี่ชนิดคำตอบ <laughs> โอ้ยบตอบคู่จากคนมี7ชนิดค่ะ1คำนาม2คำอะไรอีกคะ1คำนาม2คำ สรรพนาม3คำกริยา4คำบุพบท5คำสันธาน6คำวิเศษและ7คำอุทานนะคะ เด็กๆไปทบทวนนะลูกนะลืมหมดแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องของคำผสมคำผสมนะคะจะเกิดจากการนำคำชนิดของคำในภาษาไทยทั้งหมด7ชนิดนะคะ เอามารวมกันนะคะ เพื่อให้เกิดเป็นคำใหม่แล้วก็มีความหมายใหม่ เราเรียกคำลักษณะนี้ว่าคำผสมนะ ทีนี้เรามาดูลักษณะของการเกิดคำผสมกันก่อนนะคะ ลักษณะของหลักการวิเคราะห์การสร้างคำผสมนั้นเราสามารถสร้างได้หลายชนิดหลายรูปแบบนะคะ โดยการนำคำชนิดต่างๆในภาษาไทยเอามารวมกันนะคะ สรุปได้2ข้อดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่1เกิดจากการนำคำชนิดของคำนะคะ เอามาสร้างเป็นลักษณะของคำใหม่ ข้อ2เกิดจากคำใหม่ที่มีการสร้างขึ้นนั้นนะคะ จะต้องมีความหมายใหม่ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือหลักการวิเคราะห์คำผสม ทีนี้เราไปดูลักษณะของตัวอย่างของการสร้างคำผสมกันบ้าง ลักษณะของการสร้างคำผสมนั้นนะคะ สามารถสร้างได้หลายรูปแบบหลายลักษณะด้วยกันนะคะ ขออภัยนะคะ ตัวอย่างการสร้างของคำผสมนะคะ ก็คือเราจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของชนิดของคำมาร่วมด้วยนะคะ เพื่อให้เราสามารถที่จะวิเคราะห์ว่าลักษณะของคำที่เราจะเอามาสร้างเป็นลักษณะของคำผสมนั้นนะคะ มันประกอบไปด้วยคำอะไรบ้างนะคะคำที่นิยมส่วนใหญ่ที่จะเอามาสร้างเป็นลักษณะของคำผสมนะลูก ก็จะมี1คำนาม2คำกริยา3คำสรรพนาม แล้วก็4คำวิเศษค่ะ4ชนิดนี้นะคะ นิยมเอามาสร้างเป็นลักษณะของคำผสม เพื่อให้เราสามารถที่จะมีการสร้างคำใหม่ใช้ในภาษาไทยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะไปดูตัวอย่างของการสร้างคำนามบวกกับคำนามนะคะ การสร้างคำนามบวกกับคำนามให้เกิดใหม่เป็นลักษณะของคำผสม เช่นคำว่าน้ำบวกกับคำว่าใจก็ได้คำใหม่ว่าน้ำใจเห็นไหมคะ กระบอกบวกน้ำได้เท่ากับคำว่ากระบอกน้ำข้อ3นะคะ เชือกบวกรองเท้าได้คำว่าเชือกรองเท้านะคะ ตรงนี้ลักษณะของการสร้างของคำผสมเห็นไหมคะว่าจะเป็นลักษณะของอะไรลูก จะเป็นลักษณะของคำใหม่เกิดขึ้นหมดเลยนะ เช่นน้ำตรงนี้นะคะคำว่าน้ำตรงนี้นะ ข้อที่1นะคะ น้ำตรงนี้หมายถึงอะไรลูกของเหลวใช่ไหมชื่ออะไรคะ เราเอามาใช้ดื่มใช้กินใช่ไหมลูกน้ำเป็นมวลของเหลวนะตรงนี้นะคะ บวกกับคำว่าใจ ใจก็จะเป็นลักษณะของคำนาม น้ำก็เป็นคำนามเนาะ ใจจะเป็นลักษณะของอวัยวะอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ ในร่างกายของมนุษย์ใช่ไหมคะ เมื่อเอาน้ำกับใจมารวมกันก็จะได้คำใหม่ว่าน้ำใจเห็นไหมคะ ความหมายก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะคะคำที่2กระบอกบวกน้ำก็ได้คำว่ากระบอกน้ำเห็นไหมคะ กระบอกนะคะเป็นคำหนึ่งน้ำเป็นคำหนึ่งเมื่อเอามารวมกันก็จะกลายเป็นกระบอกน้ำความหมายก็จะเปลี่ยนไปลูกก็จะเกิดเป็นคำใหม่ทันที เชือกบวกรองเท้าเชือกก็เป็นอีกคำหนึ่งเนาะรองเท้าก็หมายถึงอีกคำหนึ่งเมื่อเอาเชือกกับรองเท้ามารวมกันนะคะ ก็จะกลายเป็นเชือกรองเท้าก็จะเป็นคำใหม่แล้วก็มีความหมายใหม่ด้วยนะคะ ไปต่อค่ะข้อ2ลักษณะของการสร้างคำเกิดจากคำนามบวกกับคำวิเศษนะคะเรามาดูนะคะคำที่1ก็คือคำว่าปากกาบวกกับคำว่าแดงนะคะปากกาเป็นลักษณะของคำนามนะคะแดงเป็นลักษณะของการบอกสีนะคะดังนั้นเอาปากกากับแดงมารวมกันก็จะได้คำใหม่ว่าปากกาแดงเห็นไหมก็เป็นคำนามชนิดใหม่เลยนะคะเห็นไหมต่อไปข้าวบวกขาวนะคะก็จะได้คำใหม่ว่าข้าวขาวเห็นไหมคะนี่เห็นไหมข้าวคืออะไรขาวคืออะไรก็เป็นลักษณะของคำวิเศษเป็นสีนะคำว่าข้าวก็จะเป็นคำนามนะคะก็จะได้คำใหม่ว่าข้าวขาวเนาะต่อไปคำว่ากล่องบวกคำว่าใหม่ก็จะได้คำใหม่ว่ากล่องใหม่เห็นไหมคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของความหมายใหม่นะคะอันนี้คำว่ากล่องเป็นคำนามใหม่ก็จะเป็นลักษณะของคำวิเศษนะคะใหม่เก่าพวกนี้กว้างนะคะสั้นแคบยาวเป็นลักษณะของคำวิเศษหมดเลยนะเป็นวิเศษที่ใช้บอกลักษณะต่อไป อันนี้ก็ยังเป็นตัวอย่างของคำนามบวกกับคำวิเศษเหมือนเดิมนะคะ ดินบวกเปรี้ยว ดินเป็นคำนาม เปรี้ยวเป็นคำวิเศษนะคะ วิเศษบอกรสนะลูกนะ ก็จะได้คำใหม่ว่าดินเปรี้ยวนะคะ กระดูกบวกแข็งนะคะ แข็งอ่อนพวกนี้นะคะ ก็จะได้คำใหม่นะคะ ก็จะได้คำใหม่ว่ากระดูกแข็ง กระเป๋าใหม่นะคะ กระเป๋าเป็นคำนาม ใหม่เป็นคำวิเศษนะคะ ก็จะได้คำว่ากระเป๋าใหม่นะคะนี่เห็นไหมคะ ก็จะเป็นตัวอย่างลักษณะของการสร้างคำนะคะ กิจกรรมสำหรับวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมง่ายๆสั้น ๆนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆได้วิเคราะห์ คุณครูมีคำประสมมาให้แล้ว จะให้เด็กๆวิเคราะห์คำประสมต่อไปนี้นะคะ ว่ามันเกิดจากคำชนิดใดบวกกับคำชนิดใด ซึ่งมีลักษณะ 10 ข้อดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่ 1คำว่าแม่น้ำนะคะทำตัวอย่างให้ดูแล้วนะคะ เกิดจากคำนามบวกกับคำนามลูกคำว่าแม่ก็เป็นคำนาม น้ำก็เป็นคำนาม ดังนั้นคำว่าแม่บวกกับคำว่าน้ำนะคะ จะเป็นลักษณะของการสร้างคำประสมที่เกิดจากคำนามบวกกับคำนาม คำที่2คำว่าโลกสวยนะคำที่1คือคำว่าโลกคำที่2คือคำว่าสวย เกิดจากคำอะไรบวกกับคำอะไรนะคะ เด็กๆก็เขียนไปนะคะ ข้อ3น้ำน้อย ข้อ4จับมือ ข้อ5กระเพาะปลา ข้อ6ลับมีด ข้อ7กระติกน้ำ ข้อ8กระดาษแข็ง ข้อ9สะบัดมือ และข้อ10คำว่าบ้านใหม่นะคะ10คำนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของคำประสมที่คุณครูสร้างขึ้นมา คุณครูอยากให้เด็กๆได้นำคำ10คำนี้ไปวิเคราะห์ว่าลักษณะของคำประสมที่สร้างขึ้นนี้เกิดจากคำชนิดใด เอามาสร้างมารวมกันนะคะ ให้เกิดเป็นลักษณะของคำพวกนี้นะ ก็ชี้แจงนะคะ เหมือนกับลักษณะของตัวอย่างนะคะ ในวันนี้เนาะโอเคค่ะสำหรับกิจกรรมนะคะ บทเรียนออนไลน์ในวันนี้นะคะ เรื่องของลักษณะของคำอะไรคะ คำประสมนะคะ ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้กิจกรรมในวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบคำอธิบายนะคะ เรื่องของคำประสมไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ เราจะมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ